สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกมคาบาลนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในการทดสอบ damage นะครับระหว่างดาบชาโด้ไทเทบวก costume นะครับกับดาบฟ้าบวกสิบห้านะครับผม ซึ่งดาบชาโด้ไทเทเนี่ยเป็นดาบที่ผมแนะนำไปในคลิปก่อนหน้านี้ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ก็ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าแล้วสรุปเนี่ยจริงๆมันแรงจริงไหมหรือว่ามันเบาขนาดไหนแรงยังไงนะครับ damage ขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่า damage เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับดาบฟ้าบวกสิบห้าคราฟแมนเนี่ยจะได้ damage ที่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบ damage กันนะครับผมมีหลายเรื่องที่อยากจะชี้แจงก่อนนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือ costume ที่ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำให้ทำเป็น costume damage เก้าสิบ ขึ้นไปนะครับแต่ว่า costume ของผมเนี่ยมันเป็น Attack สองรูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย damage เนี่ยมันอาจจะยังไม่สุดนะครับของผมเนี่ยทำได้เพียงแค่ เจ็ดสิบ เท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าหลายๆคนเนี่ยอาจจะทำได้ถึง เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Attack จาก costume ของผมเนี่ยยังไม่สุดนะครับอยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับหนึ่งข้อสองนะครับทำไมถึงทำเป็น Shadow บวก costume และวัด damage กับ Mithril pure ๆนะครับ อย่างที่ชี้แจงไปในคลิปของดาบชาโดไทเทนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดนั้นคือการประหยัดงบประมาณให้ได้มากที่สุดนะครับและต้องการรีด damage ให้ได้ใกล้เคียงกันด้วยการที่เราประหยัดงบเพราะฉะนั้นเนี่ยดาบชาโดไทเทบวก costume เนี่ยถือว่าเป็น option เดียวกันนะครับและปัจจุบันเนี่ยทำสองชิ้นเนี่ยก็ยังราคาถูกกว่าดาบฟ้า Mithril บวกสิบห้าอยู่เล็กน้อยด้วยนะครับส่วนข้อที่สามนะครับว่าทำไมถึงทำเป็นเปรียบเทียบกับดาบ Mithril Amp แปดบวกสิบห้านะครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือตัว ดาบชาโดไทเทของผมเนี่ยมันเป็น amp ล้วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเปรียบเทียบตัว damage ที่ไม่ cri ด้วยนะครับสองก็คือผมหาดาบฟ้า cri สามสิบแปด ไม่ได้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยผมยืมมาจากน้องในกิลนะครับผมเนี่ยไม่มีงบที่จะไปซื้อดาบฟ้า cri สามสิบแปดบวกสิบห้ามานะครับก็เลยได้เท่านี้นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวจะมาลองเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับว่า damage ที่ได้เนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะตรงนี้เลยนะครับว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับโดยผมจะขอทดสอบโดยการตีมอนที่แบบหนึ่งร้อยสามสิบนะครับและจะใช้ skill เล็กที่เป็น skill double slash ของเบสเท่านั้นนะครับเป็นตัววัด damage นะ damage ขณะ cri นะครับจะอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ นะครับตอนที่ผมใส่ ดาบแบบปกตินะครับก็คือใส่ดาบชาโดไทเทข้างนึงเลยครับแล้วก็บวกกับ costume ไปอีกนะครับ ซึ่ง damage ขณะที่ไม่ cri เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ค่าเฉลี่ยโดยประมาณนะ ทีนี้นะครับ เมื่อผมทำการถอด costume นะครับ และใส่ดาบ Mithril บวก สิบห้า เข้าไปแทนเนี่ย damage ที่ผมทำได้นะครับ ลดลงนะครับ เหลือ สี่พันห้าร้อย นะครับผม จากที่ สี่พันห้าสิบ นะครับ cri เบาลงไป ห้าสิบ นะครับ ไอเทมส่วนอื่นเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ผมถอด costume นะครับ แล้วก็เปลี่ยนดาบนะครับ damage ขณะไม่ cri เนี่ยลดลงเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นนะครับ อันนี้คือ damage ที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับในคลิปแล้วก็ในรูปที่ขึ้นตัวอย่างอยู่นะตอนนี้นะครับ damage ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ damage ไม่ cri เนี่ยก็ลดลงด้วยนะครับ อันนี้พอที่จะเข้าใจได้ง่าย เพราะว่า หนึ่ง คือค่า amp เราลดลงมากนะครับทำให้ damage ที่เข้าไปคูณเนี่ยมันลดลงนะครับทำให้ damage ที่ส่งผลออกมาเนี่ยมันน้อยลงไปด้วยนะครับ แต่อยากให้โฟกัสอีกอย่างหนึ่งว่าอย่าลืมนะครับว่า costume ของผมเนี่ยมันเป็นแค่ Attack เจ็ดสิบ นะครับไม่ใช่ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เหมือนคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่ทำ Attack บวก เก้าสิบ ได้ไปเทียบกับดาบฟ้าคริสามสิบแปด damage ก็อาจจะไล่เลี่ยกันได้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าผมใส่ดาบฟ้า Mithril บวกกับ costume เนี่ย damage ก็จะทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับ damage cri เนี่ยแรงไปถึง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เลยทีเดียว ซึ่งโดยสุดท้ายสรุปแล้วนะครับว่าทำไมที่ผมคิดว่าดาบ Shadow ไทเทมันแรงกว่าจริงนะครับ แล้วก็เอามาทดสอบให้ดูเนี่ยมันก็แรงกว่าจริงๆนะครับ แต่ว่าด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะเป็นตัวช่วยเสริม damage ให้เรามี damage ที่แรงขึ้นไปนะครับนั่นก็คือค่า amp รวมแล้วก็ค่า critical รวมนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยผมเคยทดสอบดาบเนี่ยเมื่อตอนที่ผมมีค่า critical ไม่ได้สูงมากนะครับ ตอนนั้นเนี่ยค่า critical ผมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยผลการทดสอบในแบบเดียวกันเนี่ยทำให้ตอนนั้นเนี่ยดาบ Mithril บวก สิบห้าเนี่ยแรงกว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับเมื่อผมลดค่า amp ตัวเองลงเล็กน้อยนะครับแล้วไปเพิ่มค่า critical damage ตัวเองเนี่ยมันทำให้ผลการทดสอบสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยดาบชาโดว์ไทเทเนี่ยมีความแรงอยู่มากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ เลยทีเดียวนะครับ แต่ย้ำอีกครั้งนึงนะ อันนี้ costume ก็ยังไม่สุดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกจริงๆก็คือว่าดาบชาโดว์ไทเทบวก costume เนี่ยมันไม่ได้เบานะครับ เพราะว่าถ้าให้เปรียบเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำ costume บวก Attack เก้าสิบ ได้เนี่ย damage มันก็จะเทียบเท่านะครับประมาณกับซิกบวกสิบห้า แอม ยี่สิบเก้า เลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย damage ที่มันออกมาเนี่ยถ้าเราทำเพียงข้างเดียวนะ damage ไม่น่าเกลียดแน่นอนนะครับ อีกข้างนึงเนี่ยเราอาจจะไปใส่ Mithril rate แปดเหมือนเดิมหรือว่า Mithril คริสามสิบหกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ตัดอคติเรื่องดาบชาโดว์ไทเทเบาทิ้งไปก่อนนะครับ ผมเชื่อว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันก็ไม่น้อยแน่นอนนะครับ อย่างในคลิปเนี่ยทดสอบให้ดูแล้วมันไม่เบาแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้นะ แต่ก็อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันขึ้นกับตัวเสริมอื่นด้วยนะครับ ทั้งค่า amp รวมในตัวนะครับ ทั้งค่า critical รวมในตัวนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันมีผลช่วยกันหมดนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าค่า amp เนี่ยมัน มีส่วนช่วยทั้งการเพิ่ม damage ต้นนะครับ แล้วก็การเพิ่ม damage critical ให้เล็กน้อยด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ damage ที่ได้เนี่ยอย่างที่เห็นนะ แล้วก็ผมขอยืนยันด้วยตัวเองนะครับว่าดาบที่ใส่เนี่ยผมสามารถใส่ลงดัน ร้อยยี่สิบห้า ได้นะครับ โอเคแหละเวลามันอาจจะแบบไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ว่าใส่ลงได้นะครับ จบคนเดียวได้แน่นอนนะ ร้อยยี่สิบห้า แมลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสำหรับคนที่ต้องการจะหาดาบด้วยงบที่ประหยัดจริงๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่สังเกตดูในตลาดราคารับซื้อก็เพียงแค่ เจ็ดร้อย เอ็ม เท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำ costume ได้อีกนะครับ แต่ว่าข้อเสียหลักๆของมันก็มีคือถ้าจะขายก็ขายยากนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่คุ้มกับค่าปลดผนึก แต่ว่าอย่างที่บอกนะ damage ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ อย่างที่เห็นในรูป ก็เอาไว้เป็นตัวช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่ามันเบาไหมมันแรงไหมนะครับ แล้วแต่ความชอบของคนแต่ละคนละกันนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายนะครับ สิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดเนี้ยเพื่อความต้องการที่จะให้เราเนี่ยประหยัดงบให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าใครไม่อยากจะประหยัดงบอยากเล่น damage ให้สุดก็ทำดาบเจ็ดสี่สิบซิกหรือว่าดาบฟ้าบวกสิบห้าแล้วก็เสริมด้วย costume ก็ได้นะครับ แบบนั้นก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันแรงกว่าด้วยตัวมันเองอยู่แล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เกือบลืมนะครับผมล่าสุดขอขอบคุณ donate จากคุณแซ อ่านว่าอะไรดี เอาเป็นว่าขอบคุณ donate ด้วยนะครับสำหรับชื่อที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ donate มาเป็นเงินในให้แล้วก็เมลมานะครับ ผมนี่ยังตกใจอยู่เลยนะ เพราะว่า มันไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ
I'm so encaptured, got me wrapped up in your touch.